แต่งหน้ารอเนี่ยหน้าเนียนรอนะตบจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอุ้ยไหนๆมาก็ด้วยกันแล้วก็เรามาถ่ายพ่อค้าด้วยกันเลยแล้วเงียบๆไปดูว่าแบบเออเออโอเคเตรียม
เออเออ ไม่มานั่งบ่นก่อนนะบอกว่าไม่ได้แต่ไม่ได้ติดไมค์อ่ะเออก็ไม่ได้ก็นั่งดูไปก็ได้เออได้
โบ๊ะหน่อย
แล้วทุกคนแล้วแล้วปล่อยกูเนี่ยนะอีน้อง น้ำมันแมลงหวีกมาเลยอ่ะ
ฉ่ำกว่าฉันสองคนอีก
ประเด็นคืออย่างนี้
ค่ะ
วันนี้ ลงรูปไงว่ามาชัยภูมิจะมาตั้งแต่เช้าตรู่อะไรเงี้ยเชื่อป่ะตริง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 พี่พี่แวะมาแถวโรงเรียนสตรีชัยภูมินิดนึง
ปักจ้า
เออ
เพราะมีร้านกาแฟที่แบบพ่อค้านั้นดีมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่ฉันไปโลตัสมาก็ไปเจอน้องยังมีน้องมาถ่ายรูปอ่ะก็ยังมาพูดกับฉันอีกอ่ะว่า
ว่า
พี่แบบมาร้านกาแฟนี้หน่อยพ่อค้าหล่อจริงๆอะไรเงี้ย
เราเลยต้องมาให้ได้อืม
ใช่แล้วก็มาถึงปุ๊บเนี่ยอ่ะ
อืม
ฉันยอมรับว่า โอ้โหย ช้างช้างเผือกช้างเผือกอ่ะอยากแบบอยากต้อนเข้าพันเนียดเลยอ่ะก้า
เจอช้างเผือก และใส่เข้าไปเลยอื้ม
โอ ใช่ใส่อย่างงี้เนี่ย
คนน้ำใช้น้ำแข็ง
นี่นี่กับพ่อค้านะคะที่ร้านกาแฟ NANTASED ชัยภูมิแถว สตรีชัยภูมิเออ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
ยังไง
เอามาแล้วพ่อค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่ง
สวัสดีค่ะ โอ้
ขอบคุณครับ
ตายละอ่าแนะนำตัว
ค่ะ
ให้พวกเรารู้จักหน่อยสิ
สวัสดีครับผมโฟกัส NANTASED นะครับวิระศิยากรผมเจ้าของร้าน NANTASED Dessert นะครับ
หรอหรอไม่คือแบบร้านนี้ความตั้งใจที่แบบจะต้องเป็นร้านกาแฟอะไรเงี้ยไม่เป็นไอเดียของเรา
อ๋อ
หรือของคุณพ่อ
ไม่ครับ ก็ อยากพ่อเขาอยากให้ขายไอติมธรรมดาตอนแรกก็เลยไม่เอาครับก็อยากทำร้านอย่างเงี้ย
หรอ
อืม
เล็กๆก็ไม่ทำอย่างนี้
เออน้องต้องไม่ใช่คนไทยแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ดูจากต้มหูตะเบงชเวตี้ ก็เห็นแล้วก็ดูหนังสุริโยไทยอ่ะฉันเห็นคน
โอ้แต่ร้านเปิดมานานยังอ่ะ
ประมาณจะสองอาทิตย์แล้วครับ
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเพิ่งเปิดเองเหรอ
ใช่
หรอ
อุ้ยทำไมคนรู้จักเยอะจังเลย
โอ้
ไม่ไม่ทราบครับ
อืม
แล้วก่อนก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรครับเล่นแต่ลองบอร์ด
เล่นลองบอร์ดตั้งแต่อายุสามขวบ
เออ ไปเล่นลองบอร์ดก็คือถือไม้เท้าแล้วก็บอกว่า
ไม่ครับ
ก็คือ ว่าเอ๊ะเราเราเราจะรู้สึกแบบเหมือนกับตอนนี้เราไปพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ in the dark อ่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ฉันกินข้าวไข่เค็มทุกวัน นั่ง กินมันอย่างเดียวทั้งปี
หนูว่าอุ๊ยตายละอยู่ดีก็ชงมาเองเลยเรื่องเราสาวอ่ะงั้นถามเลยเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อกี้มีคนมาแนะนำในเพจใน
ตรงไปตรงมา เออ
ไอ จี ผมเยอะมากว่าให้มาถ่ายร้านนี้อะไรเงี้ยแสดงว่ามีสาวๆมากินร้านของเราเยอะ
ก็นิดหน่อยครับก็
เหรอ
โรงเรียนอยู่ใกล้ครับ
ใกล้โรงเรียนเป็นความตั้งใจของเราไหมที่ต้องมาเปิดอยู่ข้างๆสตรีชัยภูมิ
ไม่ครับอันนี้คือ ที่ของตัวเองครับ
อ๋อเหรอก็คือโรงเรียนนั่นแหละมาเปิดใกล้ๆเรา
ใช่ครับ
อุ้ย เขาเห็นว่าอุ้ยตรงนี้มีเด็กหน้าตาดีนะผู้ชายหน้าตาหล่อ
ถูกต้องครับ
ก็เลยมาเปิดโรงเรียนอีก
ก็เลย เออสาวๆมาเลยแสดงเดาว่าเขาต้องมามีแล้วก็มีไม่มีอาการแบบ
อ่า
เออ
ไม่ค่อยสนใจครับทำมัวแต่ทำอันนี้อยู่
เนอะแต่ถ้าถามเพื่อนเขาบอกว่ามีนี่เธอโดนนะ
อ๋อ
ไม่ทราบครับต้องลองถามดูครับ
นี่คุณพี่คะคุณพี่พลอยไมไอดอลฮะ อะไรนะที่สาวๆที่นี่เขามาเขามาแอลน้องโฟกัสเยอะไหมอะ
ก็มีบ้าง
เหรอเขาเขามักจะมาทำยังไงฮะ
<laughs> น้องเขาก็จะมานั่งกิน
เหรอ
แล้วก็ถ่ายรูปบางที
ถ่ายรูป
เขาอยากจะอาจจะถ่ายรูปไปลงจานก็ได้นะบางทีฉันไปตรงทุ่งดอกกระเจียวก็มีคนมาถ่ายรูปฉันเหมือนกัน
เขาเคยมีมาพิมพ์สามเจ็ดศูนย์หนึ่งให้เธอปะ
ไม่ครับ
โอ้
เนี่ยสามเจ็ดศูนย์หนึ่งพอกลับด้านมันเป็นคำว่า love แหละ
เออ
อันนี้มันเชยแล้วครับ
อุ้ยนี่มันเชยอุ้ย
อะไรนะ
แง่ละกูจะสี่สิบแล้วนี่ จริงๆแล้วเราสนใจงานด้านในวงการบันเทิงไหมคะ
ไม่ครับไม่ค่อยชอบครับ
อ๋อจริงเหรอแต่เธอเล่น longboard นะเธอเองหน่อยเธอไปเป็นคู่แข่งกับมาริโอได้เลยนะ
อืม
งั้น
เพราะหน่วยก้านของเธอดูเก็บเห็ดได้เก่งด้วยแล้วลงลงลงท่อแล้วจะไม่น่าจะเจ็บด้วย
แล้วโดนลูกไฟก็ไม่ตาย
พี่ว่ามันต้องมีการทดสอบดีกว่า
เออ
เออแบบแบบเช่นการถ่ายรูปอย่างเงี้ยเป็นแบบส่วนมากเขาต้องถ่ายรูปแบบ
เอออืม ว่าถ่ายรูปขึ้นหรือเปล่าอืม
เออใช่แต่แบบอ่ะทดลองทดลอง
เออ
แต่ทั้งไหนไหนก็ช่างภาพอย่างเงี้ยเออเออเอาไปก่อนสิเออ
โถยยายสักพักหนึ่งให้น้องมาถอดเสื้อผ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย
เป็นงาน
มาเป็นเป็นงานใจได้เลย
เป็นงานเป็นงานเออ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 ระวังหนังยายติดหน้าไปนะลูก มันจะลุยน้องจะติดลงไป
มาขอก่อนเลยพี่
อ๋อ
เออ
รู้สึกอบอุ่นเหมือนกอดญาติผู้ใหญ่
คิดถึงการผู้ใหญ่ที่เสียไป
อ่ะฉันว่ารอบเนี้ยให้แต่แปรงสีฟันไม่พอแล้วล่ะ
ทำให้อะไร
ฉันว่าให้แบบให้หุ้นของซิสเต m มากับน้องให้เขาบริหารเลยดีกว่า
คุยกับลูกค้าก่อนบางที
เพียงสองอย่างวันทางจะเป็นไปได้เพียงใดหนึ่งคือเธอนั้นเป็นทอมทอมไม่เคยยอมไม่
เออลืมถามอะแล้วเขามาจะถามเรื่องน้องเนาะที่น้ำอะไรขายดีสุดในร้าน
อืม เดี๋ยวคุยคุยคุยมาจะยี่สิบสามสิบนาที
น้ำแข็ง
ลืมลืมอ่ะ แล้วถามว่าเป็นพิธีจะได้มีซีนน้องก็ไปปั่นนู้นปั่นนี่
เออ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 น้ำอะไรน้ำอะไรขายดีคนนิยมสั่ง
น้ำแข็งใสก็ดีนะ
เออเนี่ย
หรอนี่นี่งานงานงานชื่ออะไรนะลืมเลยโฟกัสโฟกัสทำน้ำแข็งใส่แล้วใส่ลำไยจริงๆเลยปะ
ได้ครับ
เออ โอ๊ยตายน่าทานจังเลยอ่ะ
โอ้ยอุ้ยลงทุนเวอร์ ลงทุนเวอร์
นี่อ่ะ น่ารักดี
อืม
น้องโฟกัสฝากร้านให้กับ แฟนๆเทยเที่ยวไทยหน่อยสิเผื่อเขามาเชียร์ภูมิจะมาแบบร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมง
อืม
ร้านอยู่ชื่อร้าน NANTASED Dessert นะครับ ชื่อร้านอยู่ถนนบรรณาการครับข้างถนนซอยหนึ่ง อ่าอยู่แถวสี่แยกเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับใกล้ๆโรงเรียนสตรีชัยภูมิครับ
อืม อืม
อ่าร้านเปิดวันไหนบ้าง
อ่าเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับผม
มันก็ไม่ได้ทุกวันเด้อ
เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวัน
อืม
ครับผม
Facebook เอ้ยไออินสตาแกรมมีไหมหรือ
อืม
อ่า
Facebook
N A N T A S E D NANTASED ครับ underscore D E S S E R T ครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนกันครับ
อ่า
Facebook ก็เหมือนกัน
อ๋อ
โอเค
โอเค
แล้วเข้ามาเอ่อพูดคุยทักทาย
ค่ะ
ได้นะคะเอาดีมากเลยนะคะ
อืม อ่าตอบแทนน้องหน่อยนะคะด้วยความน่ารักที่มาพูดคุยกับเรานะคะพูดคุยกับยายๆนะคะแถมพรุ่งนี้จะมาพลิกตัวให้เราด้วยนะคะไม่ให้เราเป็นแผลกดทับนะคะเรามี gift set นะคะจากแปรงสีฟันซิสเตมมามอบให้ค่ะแปรงสีฟันซิสเตมมานะคะขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
นี่อ่ะขอบคุณน้องโฟกัสด้วยนะค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ